ที่ศูนย์พัฒนาเด็กก่อนวัยเรียนองค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงนาย Narin Kollakarn ประธานกรรมการห้างหุ้นส่วนจำกัด Narin Kollakarn ตัวแทนจำหน่ายรถจักรยานยนต์ Honda Scoopy i นำอาหารกลางวันและของขวัญของรางวัลไปมอบให้กับเด็กก่อนวัยเรียน โดยมีนายวินัยเดชศรีนายกองค์การบริหารส่วนตำบลไตรตรึงให้การต้อนรับพร้อมกับบรรดาเด็กๆและผู้ปกครองร่วมกิจกรรมอย่างพร้อมเพรียงบรรยากาศจึงเต็มไปด้วยความอบอุ่นทางผู้ให้และผู้รับสำหรับโครงการดังกล่าวเป็นโครงการที่ทาง Honda Scoopy i ได้จัดขึ้นโดยมีโครงการว่า Honda Scoopy i ดีเดย์1วันมันๆชวนกันทำเรื่องดีๆโดยมีวัตถุประสงค์เพื่อเป็นการสร้างกิจกรรมส่งเสริมกิจกรรมการตลาดสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างผู้ใช้รถ Honda กับผู้จำหน่ายและยังเป็นการบำเพ็ญประโยชน์ให้กับชุมชนและสังคมส่วนรวมอีกทางหนึ่งด้วยทางตัวแทนจำหน่าย Honda ได้จัดกิจกรรมโครงการดังกล่าวพร้อมกันทั่วประเทศในวันที่ 24 เมษายนสำหรับที่จังหวัดกำแพงเพชรก็ได้จัดกิจกรรมเลี้ยงอาหารกลางวันเด็กกำพร้าเด็กพิการเด็กเล็กก่อนวัยเรียนทุกคนที่มาร่วมกิจกรรมรวมไปถึงสมาชิกได้ร่วมกันทำความดีในครั้งนี้ด้วยค่ะ เป็นกิจกรรมทำความดีเพื่อสังคมจริงๆนะคะใครที่มีกิจกรรมดีๆอย่างนี้นะคะก็สามารถบอกผ่านทางทิปเคเบิลทีวีกันได้ด้วยนะคะต่อกันที่เฉาก๊วยชากังราวค่ะสนับสนุนเงินบำรุงทีมแก่ทีมนักกีฬาวอลเลย์บอลกำแพงเพชร